สวัสดีครับ ผมกาฟิวจิปาถะนะครับ ก็ผมมารับช่วงดูแลช่อง YouTube ต่อจากอาจารย์เปียนะครับ ซึ่งอาจารย์เปียก็ไม่ได้มีเวลาดู YouTube หรือเล่น YouTube สักเท่าไหร่ เขาก็เลยได้ดำเนินการมาให้ทางผม เพื่อที่จะให้ผมดำเนินการต่อนะครับ ผมรู้จักกับอาจารย์เปียได้ไง คือผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เปียในเรื่องของการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เรียนมาได้สักเกือบสองปีละ แล้วก็ไม่ได้เจอแกมาประมาณปีหนึ่งละ แต่ก็มีคุยไลน์อยู่บ้าง ปรึกษาอยู่บ้าง ทีนี้พอไม่ได้เจอกันมาเป็นปีเนี่ย อาจารย์ก็ทักมาว่าจะมารับช่อง YouTube ต่อจากอาจารย์ไหม เออผมก็เลยสนใจรับไว้ เพราะว่าเคยคุยกันตอนเรียนภาษาญี่ปุ่นว่าเออเราอยากทำ YouTube นะ เออเราอยากทำ YouTube แต่จริงๆอ่ะผมเคยคิดจะทำ YouTube ไปในแนวทางของดนตรีนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากนะครับ ก็แต่ในแนวทางช่องเก่าของอาจารย์เปียเนี่ยจะเป็นในเชิงการดูดวงไพ่ยิปซีเนาะ แต่ของผมเนี่ยจะเป็นการเอ่อรีวิวร้านกาแฟ อาหาร ท่องเที่ยว ที่พัก ดนตรี การทำบุญ ก็เดี๋ยวเราจะผมก็จะพยายามเนี่ย ผมพยายามจะถ่ายทอดออกมา ให้เห็นว่าสิ่งที่ผมไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไป ก็จะได้เห็นการรีวิวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ